เจริญพร มีคนถามมา ฟังไม่ชัด จะตอบให้ ตอบ มีคำถามที่มันอยู่นอกพระไตรปิฎก ถ้าไม่ตอบ ถ้าในพระไตรปิฎกก็จะมีการถกเถียงกัน ก็เลยเอานอกพระไตรปิฎก จะได้ไม่ถกเถียงกัน คือข้อที่ 1 เป็นคำถามที่สนามหลวงไม่สามารถตอบได้ เป็นเรื่องอุปมาอุปไมยนะ พระสงฆ์ที่มีพระภิกษุสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรก ห่มจีวรมีสีอะไรบ้าง นี่ข้อที่ 1 นะ การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกมีพระภิกษุสงฆ์ห่มจีวรกี่สี และพระภิกษุณีห่มจีวรกี่สี นี่ข้อที่ 1 นะ นอกพระไตรปิฎก แล้วข้อที่ 2 พุทธบริษัทสี่คนไหน คนแรกที่ถวายเงินแก่พระในพระพุทธศาสนาครั้งแรก เกิดขึ้นในปี พ.ศ. เท่าไหร่ ปีอะไร พุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ ที่ถวายเงินให้แก่พระสงฆ์ ข้อที่ 3 พระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลนั้นสามารถบินได้กี่รูป ข้อที่ 4 เป็นข้อที่สำคัญมากนะ ตั้งใจฟังเลย พระโพธิสัตว์ท่านถือศีลอะไร มีอยู่สี่ข้อ นี่แหละที่นอกพระไตรปิฎกที่คิดได้ แล้วถ้าคิดได้อีกจะบอกอีก ข้อที่ 1 ก็คือพระสงฆ์ที่สังคายนาพระไตรปิฎกที่ถ้ำสักกบัลลคูหาเพลาบรรพต เมืองราชคฤห์ มีพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นอุปัฏฐาก มีพระมหากัสสปะเป็นประธานสงฆ์ มีพระอานนท์ พระอุบาลี และพระเถรานุเถระ 500 รูป ในประมาณ 500 รูปนั้นมีพระภิกษุห่มจีวรกี่สี นี่ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้ว สอนสัตว์โลก พระองค์เคยรับเงินจากญาติโยมไหม ก็ต้องถามว่า ข้อที่ 2 มีโยมคนไหนหรือพุทธบริษัทสี่คนแรกในพระพุทธศาสนาที่ถวายเงินแก่พระภิกษุสงฆ์คือชื่อว่าอย่างไร นี่ข้อที่ 2 นะ คนที่ถวายเงินแก่พระภิกษุสงฆ์ชื่อว่าอย่างไร คนแรกในโลก คือคนแรกในพระพุทธศาสนา ข้อที่สาม พระภิกษุในสมัยพุทธกาลบินได้กี่รูป ไม่ได้ลงในพระไตรปิฎก บินได้กี่รูป แล้วข้อที่สี่เนี่ย พระโพธิสัตว์ท่านถือศีลอะไรเป็นศีลของท่าน เนี่ยมันนอกพระไตรปิฎก พระโพธิสัตว์ถือศีลอะไร อันนี้แหละจะเกิด เพราะว่าพระโพธิสัตว์นั้นเกิดเป็นได้หลายอย่าง ก็เลยถามดูว่าพระโพธิสัตว์นั้นท่านถือศีลอะไร แต่ตอบง่ายๆ ท่านเป็นได้ทุกอย่าง แต่ท่านเป็นอรหันต์ไม่ได้แค่นี้ ถ้าจะเป็นก็ต้องชาติสุดท้ายของพวกท่านที่พวกพระองค์หรือทุกตัวทุกตนที่ลงมาเนาะ นี่แหละ ถ้าจะถามก็นอกพระไตรปิฎกมี ถ้าในพระไตรปิฎกถกเถียงกันแน่ ถ้านอกพระไตรปิฎกจะวิ่งไปอ่านตำราทันทีเลยว่า เหมือนกับรอยเท้าในอากาศมีหรือไม่ รอยเท้าในอากาศก็แบ่งออกเป็นสามอย่าง คือ รอยเท้าในอากาศทางวิทยาศาสตร์ ก็คือเครื่องบินบินผ่านก้อนเมฆทำให้เกิดเป็นรอย หรือเป็นเส้นทางแห่งเครื่องบินนั่นแหละเขาเรียกรอย เขาเรียกว่าวัตถุต่างๆที่สามารถมากระทบทำให้เกิดรูป เนี่ยเขาเรียกว่ารอยเท้าในอากาศทางวิทยาศาสตร์ เขาเรียกว่าวัตถุที่มีการเสียดสีแล้วเกิดปรากฏการณ์แห่งรูปนั้นขึ้น เขาเรียกว่ารอย การรอยเท้าในอากาศนั้นก็คือการเหยียบย่ำ คือการกระทำต่างๆ ซึ่งการก้าวเดินตั้งแต่สมัยพระโพธิสัตว์มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ สุภัททะถาม ไม่ได้ถามว่ารอยเท้าในอากาศมีหรือไม่ ท่านถามว่าตั้งแต่พระสมณโคดมสร้างบารมีมา ท่านบรรลุอรหันต์เป็นพระสัมพุทธเจ้าโดยแท้ ก็คือว่าขอสอนหม่อมฉันด้วยเถิด รอยเท้าในอากาศมีไหม เพิ่นก็เลยว่า โอ้ สุภัททะ อย่าถามแบบนั้นเลย นี่คือรอยเท้าในพระพุทธศาสนา นี่คือรอยเท้าที่สอง รอยเท้าแรกจะเป็นรอยเท้าในวิทยาศาสตร์ รอยเท้าที่สองจะเป็นรอยเท้าในพระพุทธศาสนา คือประกอบไปด้วยธรรม อันประกอบด้วยความเจือจุนแห่ง เขาเรียกปฏิสันถารแห่งการ เขาเรียกสีลพัตตปรามาสสมานันตาโหติ เขาเรียกว่าการอยู่พร้อมเพรียงแห่งอัตตกิลมัฏฐา เขาเรียกว่าอัตตกิริยา อัตตกิริยา อาการกิริยาเกิดแห่งตน ก็คือถาม อย่าไปถามอย่างนั้นเลย อย่าถามจังซี่เถาะ สุภัททะ เพิ่นนี่ออกไปปฏิบัติเลย มีทางมรรคมีองค์แปดนี่แหละ ศีล สมาธิ ปัญญา อริยสัจสี่ ถ้าสิเฮ็ดอริยสัจสี่ได้ก็คือมรรคมีองค์แปด ปฏิบัติสิเห็นอริยสัจสี่ เมื่อปฏิบัติเห็นทางแล้วสิพ้อศีล สมาธิ ปัญญาก็สิเกิด ก็เพราะว่าเดินเส้นทางของมรรคมีองค์แปด มันก็ต้องมีศีล ศีลคือหยัง ก็คือสัมมาอาชีพ เฮ็ดงานบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใด อย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ก็คือมีศีล มีศีลแล้วเกิดความตั้งมั่นในการเฮ็ดก็คือสมาธิ แยกคายโดยโยนิโสมนสิการ คือแยกออกว่าถูกผิด อย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เกิดปัญญาแยกคายหรือว่าไปจกทิ้งมัน เนี่ย ถ้าแยกคายได้แล้ว ศีล สมาธิ ปัญญา อริยสัจ มรรคมีองค์แปดเป็นทางประเสริฐ ปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติแล้วก็จะดีขึ้น เนี่ย ทางที่สาม รอยเท้าในอากาศในทางไสยศาสตร์มีอยู่ไหม ถ้าเป็นหนักก็ไม่ไหวนะ รอยเท้าในอากาศทางไสยศาสตร์ ก็คือเหาะเหินเดินอากาศ หายตัวเหยียบ แบบว่าทางไสยศาสตร์จะออกเป็นประเภทใช้เอฟเฟกต์ หรือสิ่งอุปกรณ์ต่างๆ ช่วยเหลือ เขาเรียกว่าใช้สตาฟแมน ทางไสยศาสตร์นะ ถ้ารอยเท้าในอากาศทางไสยศาสตร์เขาเรียกว่าการใช้สตาฟแมน หรือการใช้ตัวช่วย ก็คือต้องเรียกเป็นทีมทุกวันนี้ สตาฟแมน หรือเขาเรียกสปาย หรือซึมซับพวกนี้ เนี่ย รอยเท้าต่างๆ เนี่ยจะประกอบไปด้วยสามลักษณะก็คือ รอยเท้าทางวิทยาศาสตร์ กับรอยเท้าทางพุทธศาสตร์ แล้วก็รอยเท้าทางไสยศาสตร์ เราอย่าไปฝักใฝ่ฝ่ายเดียว เราต้องจับทุกวิชา ทุกศาสนา ทุกศาสตร์มารวมกันว่านี่มันเป็นเหตุแห่งสภาวะของความอยู่รอดของสิ่งแวดล้อมไหม คือการตั้งอยู่ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่ไหม ชีวิตเราคืออะไร ลองถามว่า ถามพวกรอยเท้าในอากาศทั้งสามอย่างนี้ วันนี้ก็ทวนอีกรอบ นอกพระไตรปิฎกมีอยู่สี่ข้อ พระสงฆ์สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรก ห่มจีวรกี่สี แล้วพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลบินได้กี่รูป พระสงฆ์ได้รับเงินจากอุบาสกคนแรกชื่อว่าอะไร พระโพธิสัตว์ถือศีลอะไร แล้วก็ข้อที่ห้า การเปลี่ยนแปลงให้ถูกยุคถูกเวลา พระสงฆ์สามารถกระทำได้ถึงการอยู่ในปัจจุบันกาล จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหม อย่างข้อที่ห้าขอถาม ในสมัยพุทธกาลมีพระขับเครื่องบินไหม และรถมอเตอร์ไซค์ ก็มาถึงยุคนี้ ก็เลยต้องมีการรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะถวายเฟอร์รารี่นะ สปอร์ต เดี๋ยวไปขี่กันอีกสักหน่อยก็ทำใบขับขี่ กลัวว่าอนาคตจะเป็นอีก แบบนี้แหละ ข้อต่อไปก็เป็นรอยเท้าในอากาศ มีอยู่สามลักษณะ คือ รอยเท้าในอากาศทางวิทยาศาสตร์ กับรอยเท้าในอากาศทางพระพุทธศาสนา กับรอยเท้าในอากาศทางไสยศาสตร์ เรากินข้าวเองได้ ถ้าเราไม่ป่วย ก็ไม่ให้คนอื่นป้อน ถ้าเราป่วย เราก็ให้คนอื่นช่วยเหลือ อย่าฝืนธรรมชาติ เดี๋ยวตายเปล่า คือจิตมันจะวิปลาสก่อน ถ้าไปทางรอยเท้าไสยศาสตร์ ถ้ารอยเท้าวิทยาศาสตร์จะค้นคว้าอยู่ ถ้าพุทธศาสตร์ก็จะจริงใจ นี่แหละคือเหตุแห่งการนอกเหตุเหนือผล คือนอกกลยุทธ์เพื่อสงบให้เป็นเหตุในปัจจุบัน